อ่าฮะทางสะดวกนี้ก็เสร็จโจรดิ โดนแน่นอน ไม่มีใครอยู่ เสร็จกูเอ้าเชี่ยไปลิงอยู่เนี่ย เออแย่ละแย่ละเลยเฮียลิงสแมัยอะไรกู มาอีกดิ มาโบ เออ อะไรโตโร่มึงมาทำแอบ เฮียอะไรเดี๋ยวไม่ให้กูไปเหรอ <laughs> อะไรอะไรมึงขวางมาขวางทำไมวะ นิ่งเลยไปละ ขวดแต่ไม่โดนเว้ยเฮ้ยอะไรใครขยับเป็นเกย์ฮะ เดินกันเฉยเลย อะไรเนี่ย ฮะแยกแยก เดี๋ยวนะมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่ามานี่เลย เดี๋ยว พี่เดินตามมานี่พี่อยากจะเล่นอีกรอบหรือเปล่าอีกรอบนี่ได้ทั้งวันนะ เฮ้ยลิงแสมตัวเดียวกลัวเหรอ เข้าเลยเข้าเลย เข้าดิ ใช่ใช่ นั่นแหละเข้าเลยเดี๋ยวกู ไปละไม่มีอะไรหรอก กูทำอะไรของกูเนี่ย ไปตีดาไปไหนๆก็มาละได้สักอย่างหน่อยไป เอาพี่มาคนเดียวเหรอ กันไว้ก่อนเดี๋ยวมึงคิดบัญชีเข้าหลัง เลยบนเป็นไงมาวะอ้าวตีนกเหรอ อีตีด้วยดี เออ
Baby, you got something in
อ๋อมึงจะเล่นอย่างงี้ใช่ไหมแต่บอกอะไรไปก่อนนะมึงไม่ได้พิมพ์นี่ รู้ไหมหมายความว่าไง ฮ่าเรียบร้อยเสร็จโจรโดนไปดิ มึงยืนนิ่งต่อหน้ากูเหรอ ไม่เลวโดนกูร้อนแน่นอนอย่างนี้ แต่บอกไว้ก่อนนะนี่เป็นความผิดมันนะมันไม่ยอมพิมพ์เอง มันไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามขยับ <laughs> นี่คงเป็นหัวเราะแก้เขินใช่ไหมเนี่ยไอ้555เนี่ย <laughs> โดนไปงั้นคงไม่กล้าเล่นแล้วแหละน่าจะจริงจังแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยมาแล้ววะ โกรธปะเนี่ย <laughs> เข้มแล้วเข้มแล้ววะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ววะ เอาไปโดดปะเนี่ยเฮ้ยอะไร ได้เลยอุ้ย อุตตะเลนบนมีปัญหา เหมือนโตโร่จะเอาใหญ่ละ เฮ้ยคิกซี่ เรียบร้อยตายหนึ่งอย่างนี้โตโร่พิมพ์อะไรสักอย่างหรือเปล่าวะเนี่ย แบบอาจจะมีแบบไมยีสปอร์ตนะตอนนี้หรือเปล่า มันหายหัวไหนหมดวะ โหลเงียบกริบเลย เอ้าเฮียอะไรซิลเรียบร้อยโดนใบหนึ่งทีเอาไอ้เฮียนี่สองนี้แหลมโดนไง กูสแต็กเต็มรัวๆฟิกเกอร์ปาดเอ้าไม่โดนนี่วะเฮ้ยทำไม่ได้เออยังได้อยู่ ทีนี้ก็ยิงไม่หยุดสแต็กกูว่าเพิ่มทีละ3แล้วเว้ย ยิงดิยิง ถอยถอยคุยเลยไม่ถอยไอ้สัตว์กูเอาต่อ เรียบร้อยครับเกลี้ยงเลยไอ้ฝั่งตรงข้ามนิ่มแปลกๆวะ อ้าวเดินดุ่มๆเลนวนเจอซิวเฉยป่าไม่ใช่เหรออยู่นี่ได้ไงอ้าวจะเอา อยากได้คีบเหรอไม่ให้วะ หมาเปล่ากูมีเพื่อนฝูงกูมีแวน แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันโล่งๆจริงนะเว้ยไม่ค่อยโผล่แบบเลยเอ้ยนี่ไงเต็มเลยวะ เฮ้ยเอาว่ะทาร่าเอาเหรอได้ดิ ทาร่าไปด้วย มา ชิบหายแล้วแปลกๆวะ เดี๋ยวอันนี้มันเอ้านั่นไงชิบหายละ ไอ้ยี่กูไข่แตกคนแรกเลย เอ้ยตายเพื่อนกูดินั่นแหละ <laughs> ซ่าไปไหนวะไอ้เหี้ยลืมเลยตัวสองตัวนี้ไม่มี damage นี่หว่า อย่างนี้ต้องกู้ชื่อเสียงแล้วอ้าว ไอ้เหี้ยตัวบางๆนั้นเลยโดนดิ ปาดรัวๆ carry มึงนี่ผู้เล่นคนที่6กันเนี่ย ยิง stack เด้งรัวๆเอาอยากจะเอา ปาดไปหนึ่งหุ้ย เฮ้ย damage ใครวะ เอาไอ้เหี้ย โอเคกลับบ้านเราดีกว่าไม่อยู่ละ เมื่อกี้ถ้าเรายืนนิ่งทำไมวะ จะเล่นอีกแล้วเหรอ อุ้ย ulti ลั่นเลยเหรอ ไอ้เหี้ยนี่แหละแหลมไอ้เหี้ยโดนไง เฮ้ย ซิล ปั่นอย่างนี้ damage แค่นี้เอ้ยรอดว่ะ เอามายิงเพิ่ม stack ให้อีก นี่เอาเปล่าอย่างเงี้ย พี่โดดไปแล้วเอา คนเดียวไม่โอทีมกูกดดันใหญ่เลย แวนบอกกูคนเดียว กูเล่นอยู่คนเดียว แวนนี่ทำทุกอย่างแล้วนะ อุ้ยอะไรเลนบนมันอะแวนมันจะ 1-5 เหรอ จะรอดเหรอนะ เฮ้ยได้หนึ่งตัว ไอ้เหี้ยละ แวนตาย คิกซี่ตายไหมเนี่ย ทันไหมทันไหมไฮโลโอเคแม่งตายไปแล้วนี่เดินติดคุยเลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ช่างกูเคลียร์ creep ละหาเงิน เอ๊ทารานี่ค่อนข้างเปรี้ยวเนี่ย ไม่โดนสักทีมึงไม่เข็ด เฮ้ยใครได้ buff วะโอเคมันได้ นะครับทารากูเข้าไปอีกแล้ว ไหวไหมเฮ้ยฝั่งนี้มีแต่เลือดเหรอแป๊บเดียวเลือดเต็มแล้วเนี่ย ไงซิว เฮ้ยลิวิทแหลมว่ะดึงใครตันเรียบร้อยปรับใบเอาโอเค เชียร์แป๊กหมดเลย ซิวมูปั่น carry ดิเฮ้ยเบลกูอุ้ยรอดเอาลิงตายต่อหน้าไม่ใช่ลิงแวนดิแวนไม่ตายดีกว่าเอากูมั่วแล้วเอา ช่างไหวไหมเนี่ยจบแล้วเนี่ย เอาว่ะจบแล้วว่ะต้องกลับไหมไม่ต้องหรอก ไป ยอม <laughs> ไม่นี่ไม่เรียกว่าการยอม เขาเรียกว่าสู้ไม่ได้ต่างหาก พี่ไม่ได้ยอมแต่แรก เอ๊ะ ไม่ไหวกับป่าออฟแทงใครบ่เข้า ไม่ใช่ป่าออฟแต่เป็นมึงใครอยากเป็นเกย์มึงเป็นคนเริ่มก่อนแท้ๆ แต่ยังไงก็ช่างสุดท้ายกูได้ดาวอยู่ดี หมูฮ่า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 